จัดฟันใสกับจัดฟันดามอนเคลียร์ต่างกันยังไงคะ วิธีการแบบใหม่ที่ทำให้ฟันเคลื่อนได้เร็วขึ้นแต่ยังเป็นติดเหล็กอยู่ก็จะเรียกว่าเป็นดามอนค่ะ ทีนี้ดามอนเนี่ยมันดันมีอุปกรณ์ 2 แบบใช่ไหมก็คือแบบเหล็กธรรมดาที่ยังดูเป็นตุ่มๆ และเป็นสีเงินๆ กับอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าดามอนเคลียร์แทนที่อุปกรณ์ที่เป็น bracket ที่เป็นสีเหล็กเขาก็จะเปลี่ยนให้กลายเป็นสีขาวค่ะ แต่ลวดก็ยังเป็นเส้นลวดที่ยังดูเป็นสีเงินอยู่นะ ซึ่งดามอนเคลียร์เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่ไม่อยากให้เห็นเหล็กที่อยู่บนผิวฟันมากนักนะ การจัดฟันใสเนี่ยเป็นการผลิตชิ้นงานเรียกว่าเป็นพลาสติกก็ได้นะ ให้เราเนี่ยมาใส่ถอดเข้าถอดออกเองนะ ซึ่งอันนี้ค่ะข้อดีของมันเลยก็คือมี simulation ให้เราได้เห็นนะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฟันเราจะได้แบบไหน วิธีการจัดฟันใสเนี่ยเป็นวิธีการที่เคลื่อนฟันได้เร็วที่สุดนะ ถ้าเทียบกับวิธีการอื่น สามารถลดโอกาสการเกิดฟันผุและลดหินปูนได้ รวมไปถึงได้บุคลิกที่ดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะใครก็ตามนะคะ ที่รู้สึกว่าตัวเองคงไม่เหมาะแล้วกับการจัดฟันแบบติดแน่นเป็นเหล็กเป็นซี่ๆนะ ก็จะเห็นได้ว่านักข่าวหลาย ๆ คนนะคะ หรือนักแสดงหลาย ๆ คนนะคะ เขาใช้จัดฟันใสอยู่เนี่ยแหละ มันก็จะสามารถจัดฟันไปด้วย รวมไปถึงทำงาน โดยที่ไม่เสียบุคลิกได้ค่ะ